สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เม มามามา เมจ๋า เมจ๋า เม จ๋าเม เอาผลไม้ไหมเม ทานผลไม้ไหม เอาอย่างเนาะอากาศหนึ่งพอเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจัดให้ตะกร้าหน่อย เมจ๋า จ๋าสวยครับ เมจ๋า มา เอ๊ะตกใจอะไร ฮะ หนูตกใจอะไรแมง โอ้ตัวตั้งใหญ่ตกใจแมง โอ้หนูนี่ หืม นั่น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  ตกใจ ยังยัง ยังไม่หยุดตกใจ ไหนหนูกลัวอะไรตกใจอะไร ฮะ โอ้โตเป็นสาวยัง อ่ะ โอ้เห็นแมงเม่าบินนะครับ ตดอีก โอ้โหดูท้อง <laughs> เอาตะกร้าเลยอ่ะช่วยหมดนี่ ฮะ สู้ทานให้หมดสู้ทานหมดเร็ว เหลือไม่เยอะไหนแม่แล้ว ทานให้หมดทานให้หมดเหลือไม่หมดเหลือไม่เยอะหรอก อ่ะ สวัสดีครับ โอ้ดูท้องเธอ อ๋อ ฮะ สวัสดีครับ เธอครับโอ้โห สอสวย แมงเยอะครับครับแมงเม่าครับเห็นแมงเม่าครับ โอ้ดูดูดู เมแค่แมงเม่าโอ้หนูนี่ เดี๋ยวจะรถไฟแสงสาย แมงเม่าครับ โหดูทองดู ดูเสียวเสียวแมงเม่า โอ้ย เมเอ้ยเม ดู ไหน โอ้ไม่สนใจกินแล้ว แมงเม่าครับบางครั้งบินไปเกาะตัว ก็ โห กินเร็วกินเร็วเดี๋ยวจะรถไฟแสงสว่างแล้วรถ นี่ ยังไงครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับดู ฮะ ไหน ให้พ่อดูหน่อยคืออะไรไหน เดี๋ยวเปิดแฟลชดูสิไหน ไหนไม่มีหรอก เม ไม่มีหรอก ระแวงแมง แมลงเยอะครับ เมย์จ๋ามากินอีกแล้ว เร็วเดี๋ยวพ่อจะรถไฟแสงสว่างแล้วเร็ว เร็ว มาทานเองมาทานเอง มันดูท้องเธอครับ โอ้โห <laughs> ดูวันท้ายเธอ ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆครับ นี่ มากินเองเลยเลยนิดเดียวเมย์ เร็วมาทานให้หมดก่อนเร็ว เร็วเร็วมาทานให้หมดก่อนครับ มามามา ทานให้หมดก่อนทานให้หมดก่อนเร็ว <laughs> สวัสดีค่ะคุณป้าออไทยและคุณกิ่งค่ะสวัสดีครับสวัสดีคุณจันยานะครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับคุณพี่จันยานะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณมากคิดถึงคิดถึงครับ ขอบคุณนะครับ อ่ะ โห หมดยังมาหมดแล้วเก็บตะกร้า นั่นนั่นนั่นตกใจแมงครับแมง แมงตัวเล็กกว่าหนูมากเลยเมย์เอ้ย อืมอืม อืมครับ เดี๋ยวครับ โอ้โหแค่แมลงเม่า ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่เธอยังออกอาการที่แบบ อือ อืม นะ พอโยนยาให้หนูแล้วเดี๋ยวจะรถไฟแสงสว่างแล้วจะให้แมงมา อืม อืม แมงเม่าแมงเม่า เมย์เมย์เก็บคาดให้หน่อยเมย์จ๋า เก็บคาดให้หน่อยยื่นเก็บถึงไหมน่ะคาดคาดคาดมวยเก็บมวยเก็บมวย นู่นนู่นคาดนะพ่อเรือมาไปเก็บคาดให้ก่อน ไป เก็บมวยเก็บ คาดคาด มวย เออเก็บมวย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 ฝั่งโน้นเออมวยมวยเก็บมวย มวยนั่นแหละนั่นแหละมวยประสูมวย มวยเก็บเออเก็บมาเก็บมาเออเก็บมาอ่ะเยี่ยมมากโอ้ย มาเก็บซื้อมา อ่า มายื่นมาครับ เออเก่งมากเออช่วยกันดิ อยู่ด้วยกันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ทำไม <laughs> โอเคนะครับควานเขียวก็จะได้ โยนหญ้าให้น้องเมย์ครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ดูครับ นี่ครับ โอ้โห ดูอาหารมันน้องโมเมแต่ละวัน แต่ละคืนครับ นี่อาหารการกินเธอ นี่คืออาหารหลักนะครับ นั่นหนูจะค้นหาอะไรเนี่ย ฮะ <laughs> อิ่มแล้วก็ค้นหาอะไรเนี่ยเอ้ย น้องเมย์ ดูท้องเธอครับ โอ้โห ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ เข้าดู เข้าทุกคลิปไม่ทันเม้นควานเขียว ออกทุกที นั่งหัวเราะเลย <laughs> ครับ ต้องขอโทษขออภัยครับ คุณพี่จันยานะครับ บางครั้งบางคราวควานเขียวก็ต้องรีบ ไม่ใช่รีบออกครับ บางครั้งมีงานต่อครับ พอมีกะ พอมีงานต่อควานเขียวต้องแบ่งเวลาไปต่อครับ อย่างนี้ครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> เมื่อตอนบ่ายก็ไม่ทัน ทันแต่สวัสดี <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวควานเขียวก็จะขออนุญาตจบแล้วครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตจบแล้วครับ เพราะว่า จะลดไฟให้น้องเมย์ครับ จะลดไฟแสงสว่างแล้วก็จะมืดครับ เพราะว่าแมง ช่วงนี้หน้าฝนครับ แมลงก็จะเยอะหน่อยนะครับ นะครับ โอ้โห ดูท้องเธอครับ ควานเขียวชมแล้วชมอีกครับ พูดแล้วพูดอีกนะครับ ก็คือท้องนี่แหละครับ เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา จะแตกต่างกันมาก ระยะเวลาที่เธอได้ทานผลไม้ครับ ทานผลไม้ ภายในสองเดือนหรือสามเดือนนี่ครับ นี่ครับความแตกต่างครับ เปลี่ยนแปลงมากครับ น้องโมเมครับ เปลี่ยนแปลงมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณมากๆครับ ผู้ใหญ่ใจบุญครับที่เอ็นดูแล้วก็เมตตานะครับ สำหรับผลไม้นะครับต่างๆนานาควานเขียวก็ จัดให้เธอได้กิน ทุกๆวันก็ว่าได้นะครับทุกๆวันนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ดูท้องเธอครับ โอ้โหเหมือนช้างท้องครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โหอิ่มมากครับอิ่มเธออิ่ม เธออิ่มครับ นี่คืออาหารหลักที่ควานเขียวให้กิน ประจำวัน แล้วก็ มีอาหารเสริมก็จะทำให้เธอ แม้ไม่รู้จะค้นหาอะไร โอ้ นี่ครับดูครับ วันนี้มีเมนู กี่อย่างเม มีอ้อยมีหญ้า ต้นบักมี่สับปะรด แล้วก็ต้นกล้วยใบกล้วยนะครับ โอ้โห ห้าอย่างหกอย่างครับอาหารหลักเธอ โอ้โห เป็นช้างที่กินอุดมสมบูรณ์มากครับ แย่แล้วพี่อินมา แย่แล้วไม่แย่แล้วพี่กิ่ง เป็นเรื่อง เดี๋ยวจะจบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีกเหรอ โอ้เอาแย่ก็แย่ต่อก็ต่อเอา อะไรอะไร เอา โอเคครับ ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าแมงเยอะครับควานเขียวก็เลย จะรีบจบคลิปครับ เออน้องอินก็ไม่ทัน โอ้ก่อนจะสวัสดีแล้ว เอายัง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 ไม่จบก็ยังไม่จบครับโอเคครับ เนาะนี่จัดไฟให้หน่อย นี่ ดูครับ อ่า เราจะตัดใบกล้วยให้น้องเมย์ก่อน อ่ายังไม่จบครับต่อก็ต่อเอา โอ้ ไหม นี่ เดี๋ยวตัดใบกล้วยก่อนสัก นี่ครับ อันนี้ กินใบกล้วยของโน้ต อันนี้มันเยอะ แมงเยอะแมงเยอะ ต้นกล้วยนี่ก็คุมอยู่ต้นกล้วยนี่ พอดีให้หมู่บ้านครับก็เลยให้ค่าน้ำใจไปครับหนึ่งร้อยคะแนนครับ ก็คุ้มอยู่ครับกินได้สามวันแล้วครับ สองวันสามวัน คุ้มอยู่ครับ มีอีกไหมเนาะวะ เป็นของชาวบ้านครับ เลยแวะเอา มาให้ ก็ให้ค่าสินน้ำใจเขา มีอีกเรื่องวะ เป็นอาหารเสริมสำหรับช้างครับ ต้นกล้วยใบกล้วยครับ อืมอืม อืม โอ้ ได้เมนูว่างๆมาเม เอาต้นกล้วยไปสักต้นหนึ่งสิ อืม เอา เอาเลยจัดหนักจัดเต็มเลยจะได้อ้วนๆจะได้ จะได้มีน้อง โอ้ โอ้โห อาหารตอนนี้เหมือนช้าง เหมือนช้างสองเชือกเลยครับดูครับ โอ้โหบุฟเฟ่ อ้าว ว่าอยู่ไรเนาะ นี่ครับ นี่คืออาหารหลักนะครับ อาหารหลัก สำหรับช้างนะครับอืม อืม ฝนไม่ได้ตกนะครับฝนไม่ได้ตกครับแต่ก่อนหน้านี้ก็คือตกตอนสองสามวันที่ผ่านมาครับ แมลงก็จะเยอะหน่อยนะครับ เมย์แล้วหนูจะค้นหาอะไร จะค้นหาอ้อยใช่ไหมนี่ ฮะ ค้นหาอ้อยครับ เธออิ่มแล้วดูท้องเธอ แต่ดูตอนเช้าก็จะหมดอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่หมดนะครับตอนเช้ามาควานเขียวก็จะทำความสะอาด แบบก็อาหาร นี่ครับอาหารหลักที่ควานเขียวได้ให้ก็จะหมดอยู่นะครับ อืม โอ้ ดูท้องเธอครับ อิ่มครับ อ่ะ หนูค้นหาอ้อยบอกเดี๋ยวจะจัดให้อีกต้นหนึ่งอีกเอ้าสองต้น เอา เอา รู้ใจหนูทำไมไม่รู้ใจ เลี้ยงหนูมาจน สิบกว่าปีแล้วไม่รู้ใจหนูก็เอา นี่ อ้อยนี่คืออาหารที่เธอแบบ ชอบมากๆครับคืออ้อยนี่นะครับ อ่า ครับ เพราะว่าเป็นน้ำหวานพอเป็นน้ำหวานปุ๊บจะทำให้เธอ ทานอาหารได้มากขึ้นครับถึงแม้อิ่มปุ๊บก็จะทำให้เธอกินได้มากขึ้นอย่างนี้ครับกินได้เยอะขึ้นครับ นี่คือนิสัยของน้องเมย์นะครับ อืม อ่า โอ้โหดูครับอาหารการกิน <laughs> โอเคครับจะจบแล้วครับทีนี้ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณ ทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาตอบเม้นต์เข้ามาเม้นต์ ทักเม้นต์ทายนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ อันขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ โอ้โหดูท้องนี่